ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ วันนี้จะมาคุยถึง Sammy Guevara นะฮะ ผม ยังคงเป็น big fan ของ Sammy Guevara มาตลอดนะฮะ คือผมเชื่อว่านักมวยคนนี้ มีดีมาก เออ คือโอเค ถ้าเรามอง Sammy Guevara ทุกวันนี้เราจะเห็นว่า ไอ้นี่ ดูตกต่ำมาก เป็น four pillar ที่ดู ดูแย่ที่สุดเนาะลงไปอยู่ Ring of Honor นะฮะ ไม่มีเนื้อเรื่องใน AEW ค่ายใหญ่มาประมาณ สอง ปีได้แล้วมั้ง สอง ปีมั้ยเกือบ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 สองปีนะครับ ปีครึ่งอ่ะ อย่างน้อยนะฮะ ไปอยู่ Ring of Honor ก็เป็นแค่แชมป์ tag team ไปเกาะดัสตินโรดกินนะฮะ เออ แล้วก็ turn heel อีกแล้วนะครับ คนดูแม่งก็เกลียด แฟน AEW นี่แม่งโคตรเกลียด บอกว่าเป็นบิ๊กโชว์ของ AEW turn ไป turn มานู่นนี่นั่นนะ ดูไม่มีอะไรดีเลย Sammy Guevara แต่นี่คือผลที่ผมมาพูดเรื่องนี้นะฮะ เพราะผมจะบอกว่า Sammy Guevara อยู่ในจุดที่ดีมากในชีวิตนักมวยปล้ำของเขาเออใช้คำนี้ อยู่ในจุดที่ดีมากแซมมี่ตอนนี้นะฮะ อยู่ในจุดที่ดีมาก นะครับ ดียังไง ผมจะมาว่ากันนะฮะ ก็ต้องพูดก่อนนะฮะ คือข้อแรกนะครับ ไอ้คำว่าแซมมี่อยู่ในจุดที่ดีมากเนี่ยนะฮะ ต้องพูดตรงๆว่าเราต้องลืม ลืม Sammy Guevara ก่อนหน้านี้ไปเลย คืออยู่กับปัจจุบัน ของแซมมี่นะฮะ อยู่กับปัจจุบันนะ คือลืมว่าแม่งเคยเป็นอดีตแชมป์ ที เอ็น ที เนาะ ลืมลืมเรื่องราวในอดีต ลืมว่าเป็นคู่ tag team ของเจอริโก้ คิดว่านี่คือ AEW ยุคใหม่ ถูก reset ทุกอย่างถูก reset ใหม่หมด คือไม่ใช่ความว่าความสำเร็จของแซมมี่ในอดีตไม่มีความหมายเออ แต่ต้องเอามันไปเก็บก่อน ถ้าเราไปติดว่าแบบแซมมี่เคยเป็นแชมป์ ที เอ็น ที นะฮะ สามสมัย แล้วทำไมมันถึงได้ทุกวันนี้วะ มันทำไมทุกวันนี้มันถึงมาอยู่ Ring of Honor ทำไมมันได้แค่นี้วะแซมมี่ ถ้าเราคิดแบบนี้เนี่ยเราจะไม่มีทางเห็น อนาคตของแซมมี่เลย แต่ผมกล้าพูดเลยคือคนหนึ่งที่ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยคือโทนี่ข่าน เออ ผมว่าอันนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของโทนี่ข่านนะ จริงๆแล้วตอนนี้เขากล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าได้กล้าเสีย เขาไม่ยึดติดเลยว่าแซมมี่เนี่ยแม่งคือเด็กที่กูเคยปั้นมาเป็นแชมป์ ที เอ็น ที สามสมัย แล้วตอนนี้คนมันไม่ชอบแล้วคนมันเลิกเห่อแล้ว เขาไม่เคยติดกับภาพตรงนี้นะฮะ แต่เขาให้โอกาสแซมมี่เนี่ยมาเริ่มต้นใหม่ ที่ Ring of Honor นะฮะ และสิ่งแรกที่ผมจะพูดเลยว่าจุดแรกเลยที่ทำให้ Sammy Guevara เนี่ยนะฮะ อยู่ในจุดที่ดีของอาชีพในตอนนี้นะครับ ก็คือเพราะว่าเขามาอยู่ Ring of Honor เออ ฟังแล้วก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันจะดีได้ยังไงนะว่าแบบแซมมี่ใช่ไหมครับมาอยู่ Ring of Honor แต่ผมจะพูดข้อนี้เลยว่าข้อแรกคือเราต้องอย่ามอง Ring of Honor ตอนนี้เป็นการ downgrade เออนะฮะเราต้องอย่ามองว่า Ring of Honor เป็นการ downgrade คือ Ring of Honor เนี่ยคืออะไรจริงๆแล้วในจักรวาล AEW ตอนนี้มันก็คือ เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ ของ AEW นะฮะก็คือ เอ็น เอ็กซ์ ที ของ WWE นี่ของ WWE เนี่ยคือที่ปั้นเด็กเนาะ แต่ Ring of Honor ของ AEW เนี่ยก็คือที่ที่ให้โอกาสนักมวยปล้ำนะฮะ ที่ โทนี่ข่านแม่งไม่อยากใช้ใน AEW ค่ายใหญ่ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ ไม่สำคัญเนาะเออ แต่ในเมื่อมันมี Ring of Honor ก็เอามาปล้ำนะฮะและแซมมี่เนี่ยเราผมว่าเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าตอนนี้แซมมี่มันขายไม่ได้ นะฮะมันขายไม่ได้เพราะว่า คนมันไม่อยากเชียร์คนมันเบื่อบ้างเออ คนมันไม่อยากเชียร์คนมันไม่เชื่อมั่นคือเขาไม่ใช่ลูกรักของแฟน AEW ตอนนี้ แล้วเอาเป็นว่าโทนคือแน่นอนโทนี่ข่านจะใช้ก็ได้ถ้าจะใช้ก็ต้องเป็น heel เนาะ คืออะอย่างมากสุดก็คือไม่เกินเป็นสมาชิกในดอนคาริส Family อะซึ่งเขาก็เคยทำเนาะเออ มันก็คงจะได้ประมาณนั้นนะฮะ แต่อะอันนี้ผมตัดเรื่องว่าแบบ ปัญหาหลังฉากของแม่งออกไปนะเออ เรื่องปัญหากับซาชาแบงค์นะครับกับโมนี่เพราะเขาบอกว่าเคลียร์กันแล้วนะ เออ แต่อะ ผมพูดถึงแค่เรื่องหน้าฉากพอเพราะเรื่องหน้าฉากเนี่ยมันสำคัญกว่าเรื่องหลังฉากใน AEW ตอนนี้ นะครับ แซมมี่เนี่ย ต่อให้ไปอยู่ใน AEW ตอนนี้พูดตรงๆยังไงก็ไม่มีใครเชียร์ผมท้าได้เลยว่าคนที่ฟังผมอยู่ ก็รู้ว่าถ้าแซมมี่อยู่ใน AEW ตอนนี้คุณก็ไม่เชียร์หรอกแซมมี่มันมีนักมวยปล้ำน่าเชียร์กว่าแซมมี่เยอะแยะมากมายใน AEW นะฮะ เอาเป็นว่าโทนี่ข่านเนี่ยเขาไม่อยากใช้ให้แซมมี่เป็นตัวแล้วแบบ ก็คือเป็นแค่ heel แล้วคนก็ไม่เชียร์เออเขาไม่อยากทำแบบนั้นเขาเอาลงมา Ring of Honor นะฮะ ถ้าเรามองถึงการลด คือคนน่ะชอบมองแซมมี่นะฮะในมุมของการลงมา Ring of Honor ว่ามันโดน มันโดนลดบทมันโดนกดบทบาทนะครับซึ่งซึ่งมันก็จริงแหละเออ แต่มันไม่ใช่ด้านเดียวของเรื่องนี้ทั้งหมดเออเมื่อเวลาผ่านไปผมดูแซมมี่ใน Ring of Honor แล้วผมพบได้เลยว่า Ring of Honor เนี่ยเป็นลีกที่เล็กเกินไปของ Sammy Guevara อย่างชัดเจน พูดง่ายๆเลยคือ ถ้าคุณตั้งใจดูแซมมี่ผลงานแซมมี่ในการปล้ำ Ring of Honor คือดูสิ่งที่แซมมี่ทำสิ่งที่แซมมี่เป็น ใน Ring of Honor แป๊บเดียวคุณจะรู้ได้เลยว่านักมวยปล้ำคนนี้ยังไงมันก็ไม่ควรมาอยู่ Ring of Honor ยังไงมันก็ควรอยู่ AEW นะครับ เพราะว่าแซมมี่มันคือนักมวยปล้ำเกรดระดับแชมป์ ที เอ็น ที ที่โดนกดบทลงมาแต่ไม่ได้หมายความว่ามันโดนกดบทเพราะมันกากเนาะเออมันโดนกดบทเพราะเขาไม่อยากใช้ในค่ายใหญ่ พอมันลงมามันก็เหมือนตัว AEW ที่ไม่มีที่ลงใน AEW มันก็เลยต้องมาปล้ำ Ring of Honor แทนแต่ ฝีมือความสามารถความเป็น star ทุกอย่างของแซมมี่โอ้โหมันไปไกลกว่านักมวยปล้ำ Ring of Honor มากมายนะ นักมวยปล้ำทั่วไปอ่ะที่มันอยู่ใน Ring of Honor นะครับ พูดง่ายๆเลยคือทันทีที่แซมมี่ลงมาใน Ring of Honor แซมมี่คือนักมวยปล้ำระดับท็อปของ Ring of Honor นะ ผมไม่รู้ว่า ใครรู้หรือเปล่าแต่ผมพูดเลยว่า ตั้งแต่วันแรกที่ Sammy Guevara นะฮะเหยียบเท้าลงมาใน Ring of Honor แล้วจนถึงวันนี้นะแซมมี่คือนักมวยปล้ำชายระดับ top three ของ Ring of Honor จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่คือมันเป็นเบอร์สามเนี่ยแหละเออแล้วมันเป็นเบอร์สามมาตลอดนะฮะ เพราะผมบอกให้ว่าเบอร์หนึ่งคือใครเบอร์หนึ่งเนี่ยคือแชมป์โลก Ring of Honor ในณเวลานั้นนะครับ คนที่ถือแชมป์โลก Ring of Honor เนี่ย คือเบอร์หนึ่งของสมาคม Ring of Honor นะฮะ โทนี่ขานแม่ง book แบบนี้มาตลอดนะฮะ ส่วนเบอร์สองเนี่ยก็คือดัสตินโรดนะฮะดัสตินโรดเนี่ยคือเบอร์สองของ Ring of Honor อย่างชัดเจนโดยการเป็นแชมป์ tag team กับแชมป์ six man พร้อมกันก็คือเป็นน้องคนเดียวที่ถือเข็มขัดสองเส้น นะฮะ จนตอนนี้เนี่ยเจ็บหายไปเนี่ยเออถึงว่า แต่คนที่สามก็คือใครก็คือไอ้แซมมี่เนี่ยแหละที่เป็นแชมป์ tag team คู่กับดัสตินโรด นะฮะก็คือแซมมี่นะฮะแซมมี่เนี่ยคือตัวเก่งเบอร์สามอ่ะมันแทบไม่แพ้เลยใน Ring of Honor เพราะว่ามันก็เก่งเท่ากับดัสตินโรดเป็น tag team คู่กันเนาะแซมมี่มันแทบไม่ปล้ำเดี่ยวเลย นะครับ แซมมี่แม่งก็เก่งมากเลย Ring of Honor คือถามว่าคนมองแซมมี่เก่งไหมจริงๆแล้วไม่หรอกก็เพราะว่า มันมีโอกาสขึ้นมาปล้ำไดนาไมต์ทีไรตอนนี้มันก็แพ้เพราะว่ามันอ่อน นะฮะแต่ว่ามันอ่อนในไดนาไมต์แล้วไงมันไม่ได้อ่อนใน Ring of Honor ใน Ring of Honor มันเก่ง ซึ่งโอเคครับถ้าเรามองระยะสั้นเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายหรอกกับการเป็นตัวแกร่งใน Ring of Honor แต่พอแซมมี่มันไม่ย้ายไปไหนเนี่ย ก็คือตอนนี้แซมมี่มันเป็นตัวแกร่ง Ring of Honor มาเป็นปีแล้วเออความแกร่งเนี่ยมันยังอยู่ในตัวของ Sammy Guevara นะฮะ อ่ะคือแซมมี่เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ ถ้าใครไม่ได้คุ้นภาพเนาะให้เห็นภาพชัดๆก็คือเหมือนตัวที่อยู่ WWE และ WWE ส่งลงไปใน เอ็น เอ็กซ์ ที แล้วเป็นตัวเก่งใน เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ ซึ่ง แค่นั้นมันก็ดีแล้วคุณลองนึกถึงดียักษ์ตอนดียักษ์ลงจาก WWE ไป เอ็น เอ็กซ์ ที คุณลองนึกถึงตอนบารอนคอร์บินเนาะ ลงจาก WWE ไป เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะ ความแกร่งเนี่ยมันก็ยังอยู่มันก็ยังอยู่ในตัวแซมมี่คือโอเคแหละจริงๆแล้วคือเราไม่ได้เห็นแซมมี่ในช่วงที่แบบอุบาทในค่ายใหญ่ แต่ผมเชื่อว่าการที่เขายอมโดนโดนเทเออลงไป Ring of Honor ตั้งแต่แรกเลยคือไม่ต้องรอให้แบบอยู่ค่ายใหญ่เป็น jobber แล้วค่อยเทลงไป Ring of Honor เทมันลงไปตั้งแต่แรกเลย ยังรักษาภาพของแซมมี่ได้ดีกว่าแล้วมันถูกย้ำชัดนะสำหรับผม กับการที่ Sammy Guevara ได้เป็นแชมป์ tag team Ring of Honor ต่อในวันที่ดัสตินโรดเจ็บเขาก็เลือกแซมมี่ให้ถือเข็มขัดต่อคู่กับใครคู่กับรูชด้วยนะฮะแล้วผมว่าอันนี้นี่คือ สำคัญนะฮะ รูชเนี่ยเราเห็นอยู่ใน AEW ว่าจริงๆแล้วรูชนี่แม่งไม่ได้กากเลยจริงๆแล้ว เออมันเป็น มันเป็นตัวละครสำคัญที่โทนี่ขานใช้มาตลอดในการเป็นโคตร mid-card ของฝั่งอธรรมนะฮะมันเป็นหัวหน้ากลุ่มของตัวเองด้วยคือมันมันคือ super mid-card เลยไอ้นี่ เออนะฮะรูช รูชเนี่ยเขาก็เอาลงมาเป็นแชมป์ tag team ของ Ring of Honor คู่กับแซมมี่นะฮะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ในมวยปล้ำง่ายๆมันหมายความว่าตอนนี้เนี่ย นะว่าแบบรูชเนี่ยเออหรือแซมมี่เนี่ยมันก็เป็นโคตร mid-card ในจักรวาล AEW เออแค่มันมาลงมา Ring of Honor ซึ่งเป็น division ที่ต่ำกว่าอ่อนกว่า มันก็เก่งพอแหละที่จะเป็นแชมป์ tag team Ring of Honor เนาะ ซึ่งถ้าเรามองง่ายๆว่าแซมมี่เก่งเท่ากับรูชเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแซมมี่มันก็ไม่ได้กากเลยตอนนี้เออเพียงแต่ว่าเหมือนอย่างที่ผมบอก โทนี่ข่านเขายังเห็น value ของแซมมี่ประมาณนึงเออ นะฮะคือ จริงคือแซมมี่เนี่ยมีทั้ง value แล้วก็ไม่มี value ไปพร้อมกันเออพูดเรื่องนี้ให้ชัดเจน มี value ในที่นี้หมายถึงว่าอนาคตแซมมี่มันยังมี value เออคือคุณห้ามทำมันพังแต่ตอนนี้ เพราะว่ามันจะฆ่าอนาคตของนักมวยปล้ำคนนี้แซมมี่มันยังอายุน้อยมันยังไปได้อีกไกล นะฮะมันมันยังรอได้เออพูดแบบนี้อาจจะเวอร์แต่มันยังรอได้ แต่ข้อสองเลยคือณปัจจุบันเนี่ยแซมมี่ไม่มี value เหี้ยเลยไม่มีใครสนใจเลยไอ้ไอ้นักมวยคนนี้คือ ไม่มีใคร give a fuck มันแหละเออ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่โทนี่ข่านทำเนี่ยผมยังยืนยันว่าตอนนี้ผมชอบมากคือเทไอ้แซมมี่เนี่ยลงมา Ring of Honor เลยหลบสายตาคนเออ นะครับแล้วให้มันไปสร้างเรื่องราวของมันเองใน Ring of Honor เพราะประเด็นเลยคือตอนนี้ Ring of Honor มันเสือกมีกลุ่มคนดูจริงจังขึ้นมาซะแล้วนะครับเออ อันนี้แหละคือข้อดีก็คือ หรือได้ผมพูดคือตอนนี้คนที่ดู AEW จริงจังนะแม่งดู Ring of Honor กันหมดเลยเพราะว่าเพราะว่ามันมันเชื่อมกันมากกว่าที่ เอ็น เอ็กซ์ ที เชื่อมกับ WWE เออ Ring of Honor กับ AEW ตอนเนี้ย เออมันมันเหมือนคือ Ring of Honor Honor ตอนเนี้ยมันคือโชว์ที่สามของ AEW จริงๆแล้วเออ แล้วผมว่าแฟนมวยปล้ำ จำนวนไม่น้อยอ่ะแม่งแม่งแม่งเข้าใจเรื่องนี้แล้วว่าเฮ้ย Ring of Honor มันคือโชว์ที่สามของ AEW ในทางปฏิบัตินะครับ ซึ่งอ่ะ แซมมี่ นะฮะ เก่งเท่ารูชแต่ว่าไม่ต้องไปนอนค่ายใหญ่บ่อยแบบรูชนะ ผมว่ามันก็เป็นภาพที่ไม่เลวนะกับตัวนักมวยปล้ำกับตัวแซมมี่นะฮะเป็นจุดที่ดีอ่ะเออ นะครับแล้วอีกเรื่องเลยคือแซมมี่เนี่ยจริงๆแล้วมันเก่งกว่าที่คนคิดไว้เยอะคือ มันก้าวเท้าเข้ามาใน Ring of Honor เนี่ยมันได้แชมป์ Ring of Honor Tag Team ทันที แล้วก็ยาวมาจนถึงวันนี้มันก็ยังเป็นแชมป์ Ring of Honor Tag Team อยู่นะครับแถมมันได้เปลี่ยนคู่ด้วยมันได้ไปสองสมัยแล้ว แล้วถ้าเราพูดกันตรงๆเลยคือแชมป์ Ring of Honor Tag Team เนี่ยยังไงมันก็มันก็คือแชมป์โลก Ring of Honor Tag Team คือมันมีความหมายของมันอยู่นะฮะไม่ มันมีความหมายเท่าเท่าแชมป์ Tag Team Impact อะสำหรับผมเออแชมป์ Tag Team Ring of Honor นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้เนี่ยยังไงมันก็เป็นเกียรติประวัติของนักมวยปล้ำเนาะ ที่ผมจะบอกเลยคือแซมมี่เนี่ยมันลงมาเก็บแชมป์ไปสองเส้นแล้วแชมป์ tag team นะฮะ ในจังหวะที่แบบ เออ ดาร์บี้ไม่ไม่ได้แชมป์สตรีอะไรเลยเออ ดาร์บี้เออไอ้นี่มันมันก็มาเก็บแชมป์ไปสองเส้นแล้วคือตอนนี้ Four Pillar ยุคเก่าเนี่ยมันเคยได้แชมป์ tag team หมดแล้วนะครับ เอ็ม เจ เอฟ แม่งเป็นแชมป์ tag team Ring of Honor เอ็ม เจ เอฟ แม่งยังมาเป็นแค่แชมป์ tag team Ring of Honor เอง ไอ้แซมมี่ก็ได้เนี่ยได้สองครั้งเนี่ยได้เท่ากับ เอ็ม เจ เอฟ เลยนะฮะเออคือ ดีกรีตอนนี้ถ้าคุณไปดูนะ ดาร์บี้แม่งก็เคยได้ tag team กับ ที เอ็น ที แซมมี่เนี่ยก็ได้ tag team กับ ที เอ็น ที เออจังเกิลบอยเนี่ยก็ได้ tag team กับ ที เอ็น ที แค่โอเคแหละแซมมี่มันเป็น tag team Ring of Honor ไม่ใช่ tag team AEW เหมือนแจ็คเพอร์รี่หรือแบบดาร์บี้อัลลินอะไรเงี้ย แต่ก็แบบช่างแม่งนี่ who give a shit เออ นะครับ หรือว่าถ้าเอาตรงๆเลยคืออย่างพวกแบบนักมวยปล้ำหน้าใหม่อย่างทาเคชิตะก็มี ความสำเร็จเนาะเฟชเชอร์เนี่ยเออเฟชเชอร์เนี่ยเป็นแชมป์ Ring of Honor ที วี แล้วก็เป็นแชมป์ ที เอ็น ที ก็พอๆกับไอ้ดาร์บี้เอ้ยไม่ใช่ไอ้ดาร์บี้พอๆกับไอ้แซมมี่ Ring of Honor Tag Team กับเส้น ที เอ็น ที ไม่ได้ต่างกันมากนะฮะ คือยังไงการลงมา Ring of Honor แล้วได้เป็นแชมป์ tag team สองเส้นของแซมมี่นะตอนเนี้ยผมบอกแล้วว่าแม่งอย่างคุ้มแม่งอย่างคุ้ม เออคืออ่ะผมพูดตรงๆถ้ามันลงมานะแล้วมันไม่ได้แชมป์หาอะไรเลยนะ อันนี้ก็คือผมว่ามันก็จบเลยเออก็คือเขาไม่ดันมึงเลย แต่ประเด็นเลยคือเขาเขาเอาลงมาเขาไม่ได้ไม่ดันไงเขาเอาลงมาแม่งเป็นแชมป์แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ ตลอดระยะเวลาที่อยู่ใน Ring of Honor เออ คือแบบ โห ชัดเจนอะว่าดัน เออ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือผมถึงบอกว่าแซมมี่แม่งอยู่ใน position ที่ดีมาก มันไม่ต้อง อยู่ในสายตาผู้คนเนาะคือคนไม่จำเป็นต้องมาแบบด่าแซมมี่ว่า เชียร์แซมมี่อย่างงู้นแซมมี่อย่างนี้แซมมี่มันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออคือคือแซมมี่ตอนนี้ต้องบอกว่านักแฟนมวยปล้ำมันมีอคติกับแซมมี่เยอะมาก แล้วก็แบบ การเอามาหลบเนี่ยทำให้แม่งไม่ต้องโดนด่าเออซึ่ง คือมันก็ส่งผลกระทบอะนะยุคยุคนี้ยุคโซเชียลก็อย่างที่เราเห็นว่าแบบความบ้าบอมันเกิดขึ้นได้แบบการเชียร์ให้ให้โหแซมมี่เซนพ่อมึงตายอะ ข้อสองเลยก็คือมันลงไปแล้วมันได้แชมป์มันลงไปแล้วมันเก่งเออมันลงไปแล้วมันมันเก่งเกินกว่า Ring of Honor คือไม่ได้แค่เก่งเพราะว่ามันเคยเป็นอดีตแชมป์ ที เอ็น ที นะ มันดีกว่า Ring of Honor เพราะว่าศักยภาพของแซมมี่แม่งดีกว่าที่จะอยู่ใน Ring of Honor จริงๆเนาะเออมัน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  real มากแบบคนดูปฏิเสธไม่ได้เลยว่าไอ้นี่มันมันเป็นแชมป์ใน Ring of Honor ได้เพราะว่า มัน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 ดีอ่ะดีดีคู่ควรที่จะเป็นแชมป์ใน Ring of Honor จริงๆนะฮะคือเขาก็ไม่ได้แบบทีแชมป์ Ring of Honor กากๆเนาะ เออ อ่ะ อีกเรื่องที่ผมอยากจะพูดเลยคือ โอ้โห แซมมี่นี่ สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเลยว่าที่ทำให้เขายังไม่โดนทิ้งจนถึงทุกวันนี้ เออพูดมาเยอะแล้วว่าทำไมแซมมี่มาอยู่ Ring of Honor เนาะ แล้วถึงดีนะครับแต่อะไรที่ทำให้เรายังจะต้องเชื่อมั่นนะว่าคนนี้ต่อไปผม กล้าพูดเลยว่าโอ้โห แซมมี่กูเอวาร่าเนี่ยมันยังไงมันก็มีนักมวยปล้ำที่ความเป็น star สูงเออ คือไอ้ Four Pillar ยุคแรกเนี่ยของ AEW เนี่ยมันไม่ได้เลือกสี่คนที่ปล้ำเก่งที่สุด นะฮะ แต่มันเลือกสี่คนที่มี potential ที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์มากที่สุดนะฮะ และ Sammy Guevara เนี่ยตอนขึ้นมาใหม่ๆใครก็บอกว่า next Chris Jericho คือมันมี potential ที่จะไปเป็นคริสเจริโกได้นะฮะและทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังพูดว่ามันก็ยังมีอยู่ เพียงแต่ว่าคนดูดันไม่ชอบไม่ชอบตัวตนแม่งไปแล้วคือไม่ได้ชอบนักมวยไม่ได้ชอบแบบเกลียดบทบาทของนักมวยปล้ำที่ชื่อแซมมี่แต่เกลียดตัวตนที่แม่งเป็นของไอ้แซมมี่นะฮะไปซะแล้วนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วคือผมเห็นเลยว่านักมวยปล้ำคนนี้มีพรสวรรค์ในการเป็น heel แค่ไหน คือผมว่าแซมมี่แม่งโคตรที่จะมีพรสวรรค์มากในการเป็น heel แบบ แซมมี่แม่งไม่ควรกลับมาเป็น face อีกหลายปีเลยผมกล้าพูดเลยจนกว่าคนดูจะเชียร์จริงๆอ่ะ คืออันนี้เลยคือสิ่งที่ห้ามพลาดต่อไปของแซมมี่ เพราะว่าก่อนหน้านี้แซมมี่มันเป็น face แต่คนแม่งโคตรจะไม่เชียร์เออ แล้วพอเขา turn heel แซมมี่กลับมาเป็น heel คือทุกอย่างแม่งโคตรลงล็อกเพราะแซมมี่มันเป็นแซมมี่เป็น heel ที่เก่งกว่า face เป็นคนที่เกิดมาถนัดเป็นเป็น heel มากกว่า face อะเนาะนักมวยปล้ำพวกนี้มันมี มีพรสวรรค์ในการทำตัวหน้าหมั่นไส้มีพรสวรรค์ในการทำอะไรก็ได้ที่มันเรียกตีนคนดูเออ คือแค่ขยับก็ดูแบบกวนส้นตีนแล้วไอ้นี่เออคือเกิดมาเป็นแบบนี้นะฮะแล้วแซมมี่ก็เข้าถึงโดยบทบาทแบบนี้ อ่ะพอแซมมี่มันไปกวนส้นตีนคนดูแม่งก็สามารถเกลียดแซมมี่ได้อย่างเต็มที่เออนะ แล้วผมว่าสิ่งนี้ยังแสดงให้เห็นว่าคือสำหรับผมสิ่งนี้มันยังแสดงให้เห็นว่า Sammy Guevara เนี่ยยังไงมันก็คือคนที่เรียกความสนใจจากแฟนมวยปล้ำได้ ต่อให้มันเป็นความเกลียดก็เหอะในตอนนี้นะฮะ แต่ผมถามว่าแฟนแฟนมวยปล้ำเนี่ยเวลาดูแซมมี่เนี่ยทำไมไม่เคยเฉยๆกับแซมมี่เลยทำไมต้องเกลียดล่ะ เออก็เพราะว่า ความเป็น star ของไอ้นี่มันน่าหมั่นไส้เหลือเกินเออ คือถ้าแซมมี่เป็นจืดๆผมเทียบง่ายๆคือ เอ อาร์ Fox นะฮะก็ไม่มีใครสนหรอกว่าจะไม่ต้องมาเกลียดแซมมี่ทำไมนู่นนี่นะ นะฮะ แต่เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือเวลาแฟนมวยปล้ำดูแซมมี่เนี่ยแฟนมวยปล้ำก็ยังเห็นความเป็น star ของไอ้นี่ นะฮะความเป็นสุดยอดนักมวยปล้ำของ Sammy Guevara แต่ทำไงได้กูไม่ชอบ กูอยากโห่มันอะเออ แล้วตอนนี้ผมว่าโอกาสมันมาถึงเนี่ยผมเนี่ยชื่นชอบมากนะฮะการ turn heel ของ Sammy Guevara นะฮะ ผมว่ามันคือหนึ่งใน booking ที่ดีที่สุดเลยของโทนี่คานที่ได้ทำใน Ring of Honor นะ เออคือการพลิกไอ้เหี้ยนักมวยปล้ำที่คนแม่งโคตรจะเกลียดแบบแซมมี่ top heel อันดับหนึ่งของสมาคม ที่คนแม่งอยากโห่ที่สุดเนี่ยนะฮะ ให้กลายเป็น heel ซะที นะครับโอ้โหแล้วพอเป็น heel ผมว่า คือจริงแซมมี่ก็ เป็น heel เป็น heel เก่งกว่าเป็น face อะนะเออนะครับ มันก็ขับขับขับ ผลักดันนะครับ ให้แซมมี่เนี่ย ฉายแสงออกมาได้มากกว่าเดิมเพราะผมว่ามันฉายแสงจริงนะ Death Before Dishonor ที่พลิกเป็น heel อ่ะคือรู้เลยว่าแบบโหนี่คือแซมมี่ที่ผมไม่เห็นมานานเลย เออ คนที่ดูแบบรู้สึกเลยว่าแบบเหมือนตัวเองเกิดใหม่เออผมใช้คำนี้ดีกว่าสดใหม่มากคือแซมมี่เป็น heel รอบนี้สดใหม่มากมีมุกที่หลากหลายเออในการเรียกเสียงโห่คนดูอย่างโคตรเป็นธรรมชาตินะครับอย่างโคตรเป็นธรรมชาติ คือเหมือนที่ผมบอกขยับแข้งขยับขานิดหน่อยไอ้นี่ก็น่าหมั่นไส้สุดๆเลยเออคือพอ turn heel ปุ๊บเหมือนปลดล็อกอาจจะอยากทำแบบนี้มานานแล้วก็ได้แซมมี่เบื่อจะแอ๊บเป็นแบบพระเอกเลย <laughs> Perfect นะฮะ ที่สำคัญเลยคือ turn heel ก็ได้แชมป์ tag team ต่อ อันนี้สำคัญนะฮะ สรุปแล้วคือยังไงผมก็กล้าพูดว่า ชีวิตของแซมมี่นี่ดูดีมากตอนนี้เออแค่แค่ต้องยอมรับว่าได้เท่านี้ก็คือดีแล้ว อย่าไปคิดหวังเยอะกับแซมมี่ นะฮะแต่คือ สุดท้ายที่ผมมาพูดเลยคือผมว่าผมอยากให้แค่อยากให้แฟนมวยปล้ำเนี่ย เอ่อจับตา Sammy Guevara ไว้นะฮะเออมันยังมีอะไรน่าสนุกสนุกเออกับ เส้นทางนักมวยปล้ำของ Sammy Guevara แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเออคือผมมาตามดูแซมมี่มาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า ผมสนใจจริงๆเออผมว่ามันมันสนุกจริงๆที่ตามก็อยากให้ชวนมาตามๆกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาฟังมากนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้พูดคุยกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ